มัน
หกเจ็ดหกห้า
ห้าหกหกห้าหกเจ็ด
อันนี้หกหยังอยู่
หกห้าจ้าแม่เขียน
หกเจ็ดบ่
จ้า
หกเจ็ด แต่ว่าบ่ได้แม่อุ้ยบ่ซื้อหลายตัวเดะล่ะ
ว่าจะได้ก็แม่
เว้าพื้น บ่บ่ซื้อหลายตัวเดะ
อ๋อ แม่บ่ซื้อหลายโต
อยากเอาเน้นเน้นโลด
เอาเน้นๆคันซื้อนั่น
แล้วคัน
หึ
คันซื้อก็บ่อยากกลับจังว่า มันบ่ถูกนั่น
อืม แต่ซื้อบ่อยากกลับบัดนี้เด้ให้กลับบ่บัดนี้
อือ ฮะ
บัดนี้กลับบ่บัดนี้
จักแหล้วไปซื้อซะก่อน
โอ้
คันดวงมีก็กลับเนาะ
ดวงมีก็กลับ
แม่เบิ่ง ซุงวดซุงวดซื้อบ่กลับนั่นหักมันอยู่ในใจเนาะ
มันเป็นจั่งใดแม่ จ้า
อันย้านแต่เบิดเงินนั่นนะ
อืม
ก็เลยซื้อพลาดไป
อืมบางเทื่อเงินเฮาก็บ่มีไว้หลายเนาะเฮาก็สิซื้อตัวเฉพาะเฮามัก
อืม พัดสิได้หั่นนะ
เทื่อบ่ถูกจั่งซี้บ่แม่
สิได้เงินเออ
ค่ะ
ซื้อก็ยอมยอมจังซี้
อืม
หากบ่ยอมดอก
ค่ะ
อย่างน้อยที่สุดก็ห้าสิบ
ค่ะอ่ะยอมแล้วอันนี้นั่นเนาะ
<laughs>
เลขอีแม่ได้มาตัวใดแม่
บ่ได้หยังว่าของแม่
เลขเลขที่แม่ได้มาแม่ เลขได้มา
อ๋อเลขที่อยู่ในสมุดคือเห็นมีปากกานั่นแหม
เพิ่นเอามาส่งบ่
บ่ เลขเขียนเจ้าของนี่แหละ
โอ้อาสนะ
เอาเลขเขียนจังใด
เขียนว่าสิซื้อ
โอ้เลขเขียนว่าสิซื้อ
อ๋อนี่ นี่
จ้ะ
นี่เราเขียนไว้แล้วนี่
โอ้อีแม่เขียนไว้แล้วว่าสิซื้อ
มันสิแม่นบ่
เก้าศูนย์ห้า หกศูนย์เก้า
อ้าว โอ้
สี่ห้าเก้า
โอ้เขียนไว้แล้วตัวนี้พี่น้อง
เขียนซื่อๆ
นี่เลขกับศูนย์ห้าห้าศูนย์ที่หลานเอามาโอ้ที่แม่ว่าได้บอกกับหลานว่าเอามันที่ตรงกันน่ะ
เขียน
มันต้องมีที่มาล่ะนี่
เนาะ มีศูนย์หาหาศูนย์นำบาลานเอาให้เนาะ
จ้า
อัน
แม่มันตรงกัน
เลขมันใกล้เคียงกัน
แม่อุ้ยฝันว่าอันเห็นของเขาก็เลยบ่อยากเว้า
โอ
อ๋อ
อันก็เลย้ตีห้าศูนย์
อ๋อ
ฝัน
ศูนย์ห้า
ฝันว่าเห็นของเขาพร้อม
เออ อันเพิ่นฮื้อสินจังซี้
อืม จ้ะแม่
อันพื้อสินออกจังซี้
ค่ะ
แต่ว่ายืนเด้ แม่อุ้ยก็เรื่องถ้วยท่วงเพิ่น
ค่ะ
อันแม่คือบ่มีคือบ่มีอันผมนั่นนะ
ค่ะ
จ้า
ก็เลยหูเมื่อขึ้นเลยว่าตีห้าศูนย์นั่น
อ๋อคุณ
ค่ะ
บาดหลาน
แม่ได้ตีเป็นห้าศูนย์
บาดหลานนี่มาเว้ากันเลยว่าคือคือของป้าแท้
ที่แรกเราบ่อยากว่ามันมันฝันว่ามันฝันลามก
เออมันฝันบ่งาม
จ้า แต่ว่าส่วนมากคนฝันจังซี่มักสิได้โชคเด้ปกติเอาคุณแม่
แม่เคยฝันแบบนี้อยู่ป่ะจ๊ะ ฝันลามกนี่ล่ะบางคนก็ว่ามีโชคเด้
ก็
แม่น
ก็เคยฝันอยู่
ก็แล้วแต่ลัทธิคน
ฮะแม่นบ่ นะคะ
ก็นี่แหละเลขแม่อุ้ยก็ว่าจังซี้
นี่ล่ะเลขที่แม่แปลจากความฝันที่แรกบ่อยากเว้า
อันนี้เป็นเป็นเลขแปลจากความฝัน คืออยากอายเว้าเนาะบางคนเขาก็ว่ามันเฮอสินะ
เบิ่งแหน่ คันว่าคนมักเลขเนาะ
อ่า
ค่ะแม่
เขียนไว้ทืดๆอยู่เบิ่งแหน่หากเขียนแต่โดนๆอันนี้บ่เป็น
โอ้
โอ้อันนี้ตะกี้
หยัง เออแต่โดน
จำ โอ้สมุดนี่มีแต่
อันเขียน
number ตัวนี้
ตอนเว้นหยังเว้า
ประมาณ
ค่ะ
โอ้โพดคักเนาะเพิ่นว่า
เก้าศูนย์ห้าแล้วก็ตัวได้แน่ก่อนวังหนึ่งนะแม่เดี๋ยว
อ่ะ จดใหม่
เก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์หกโอ้ยหกศูนย์เก้า
บ่ หกศูนย์เก้าสี่ห้าเก้า
หกศูนย์เก้า
โอ๊ย บ่จักเว้าดอกเรื่องเลขก็ดี
แล้วก็สี่ห้าเก้า
อืม
ยังว่ามื้อใดก็โอ้ยเนาะสุดเนาะสุดอยู่
ค่ะ
อุกอัง
เดี๋ยวจด
บ่แน่ดิคุณแม่
จดเลขอีแม่ไว้ก่อนพี่น้อง
ท้าวสุถามอยู่ดิมื้อเช้า
ว่า
ว่าซุมโตเขามาหา
อืม
ยังบ่เห็นโย้ยจักหน่อยก็มาเพิ่นว่า
จักหน่อยกับเขามาบัดติ
แล้วแม่นอีหลี อืม
เขาบ่พลาดดอกบัดติ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นมั่นใจอยู่บ่ล่ะอันสามตัวน่ะแม่เฒ่าตัน
ก็มัน มันตัวแม่
อ๋อเดี๋ยวแต่เก่าเลขเราอยากอยู่หลังเนาะ
แต่สองตัวบ่ค่อยพลาดใช่ไหมของเพิ่นน่ะสองตัวติดมาตลอด
เป็นเลขแม่ไดนะคะฝันตอนแรกก็บ่ค่อยอยากเว้าปานใดเพราะว่ามันน่าอายสิเว้าแม่น <laughs> วันนี้เราเลยเว้าสู่ฟังเนาะค่ะอ่ะตัวเลขก็ตามนี้นะคะ
ไปไสก็เห็นเบิดเด้ตังเอ้ย
เห็นบ่แม่
มีอุ้ยเบิ่ง
แม่อุ้ยมักเลขเฮ้ยแม่อุ้ยก็เบิ่งแหล้วเนาะ
แล้วเบิ่งบ่ได้นอนเว้นจักเทื่อจังว่าเบิ่ง
แม่นบ่แม่ ข้าแต่เบิ่งเลขบ่
จังว่าจ่อยหั้นแหล้ว
แน่
อันบ่ได้นอนเว้นจังว่ามื้อนี้นอนแล้วมื้อนี้
ระวังเด้อเจ็บตาเด้อเบิ่งแต่โทรศัพท์น่ะ
เบิ่งรถแม่เบิ่งรถ
บ่เจ็บแล้วก็เบิ่งแหละเนาะ
ไอ้คันนี้แม่เราบ่เบิ่งเฮาบ่ได้
เพราะ แล้วเบิ่งพ่ออุ้ยนั่นเพิ่น
อันเด้
บ่ได้ยอดวิว
เว้าให้แต่เฮ็ดเป็นพู้นเนาะ
จ้า
ซื้อมาบักโดนเดะเฮ็ดบ่เป็นบาดนี้หลานเลยมามันก็เลยบอกบีบหั้นบีบนี่ก็เลยเฮ็ดเป็น
อ่าก็เลยจำเอา
บาดนี้พ่ออุ้ยว่าพู้นอันแต่กี้เว้าให้แต่เด็กน้อยเพิ่นว่า
อืม
โอ้ยก็อย่าดอกแก๊บข้อยก็เบิ่งไปจั่งซั้นแล้วมันเฮ็ดเป็นแล้วหั้นดอกเว้า
<laughs> มันมีรู้สึกว่าแต่พัดอีแม่เฮ็ดเป็นอีแม่มีความสุขขึ้นเด้นี่
พ่ออุ้ยเว้าให้
ก็ได้เบิ่งนั่นเบิ่งนี่เนาะ
ได้เบิ่งอันนั้นอันนี้อัน
เออ
แม่เนาะ
นี้อันนั้นเนาะ
บาดนี้คันเปิดหมอลำหื้ออันเพลงม่วนม่วนเพิ่นก็ว่าเอามาให้เบิ่งกัน
เออเพิ่นมักจังซั่น
พ่ออุ้ย
พ่อมัก
มักคนละอย่าง
เออ
พ่อมักม่วน
เลาอั่นบ่ปะโทรอั่นวิทยุเดะ
โอ้เราต้องเอา
วิทยุนั่นสามเครื่องสี่เครื่อง
เอาเป็นหมู่
จ้ะ
ห้างอยู่นี่
เปิดฟังเนาะ
อีพ่อมักม่วนอีแม่มักเลข
อีแม่เพิ่นมักไปทางนี้ไปทางโชคลาภ
เออ เพิ่นก็มักคือกันแต่เพิ่นบ่เล่นคือแม่อุ้ย
อ๋อจ้า
อันนี้ก็ดี
เพิ่นบ่หนักคือเฮา
อืม
เพิ่นเว้าซื่อๆแต่เพิ่นบ่กล้าส่ำเฮา
โอ้อันเก้าเก้านี่ก็คืออยู่ดอกเนาะ
จ้ะ เอาพี่น้องเอาตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนเนาะตัวเลขของแม่ไดนะคะ อันนี้เป็นเลขความฝันฝันว่าจะได้ก็แม่
ฝันว่าเห็นของเขา
ฝันว่าเห็นของเขาเหรอจะได้บานี้
โอ้ย
คุณแม่
ผู้อันเห็นนั่นผัด
สำนันละเล่าแฮงน่ะอายเว้า
ลาวผัดตายแล้ว
ก็บ่เป็นหยัง
ก็เลยตีศูนย์
เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วก็เลยว่าเป็นศูนย์
จ้า
โอ
อันบาดแลกะอันหน้านั้นผัดเป็นชื่อว่าสวนจังสินาก็เลยตีเป็นศูนย์
้ อ๋อ
จ้า
ผู้เห็นของลาวนั่น
อ๋อ เทิงตายพร้อมแล้วก็เลยมีศูนย์พร้อม
เออ จ้า
นี่
อืมแสดงว่าได้กรรมพร้อมได้นี่มีเก่า
มาบ่ทัน
ฮะ
ได้กรรมพร้อมได้นี่มีเก่านี่เก้าศูนย์ห้า
<laughs> บ่เอาใส่ซื่อๆ
<laughs> บ่
จ้ะเอาใส่ซื่อๆ
เอาตัวใดมากมาจับใส่
เก้าศูนย์ห้าหกศูนย์เก้าแล้วก็สี่ห้าเก้านะคะ แล้วก็มีหาศูนย์นำเด้อพี่น้องนะ
ฝันในหลายมือเลยบ่แม่
หลายมื้อแล้ว
ครับ อ๋อ คุณแม่เพิ่นตีให้จากความฝัน
จังว่าอันสอนให้หลานฟังอยู่
ครับ
มันหากบ่ว่าหยังดอก บาดมื้อเช้าเพิ่นมาเพิ่นเลยว่า อันป้าแก้เพิ่นน่ะข้อยมักห้าศูนย์ข้อยฝันว่าข้อยเอาเงินห้าร้อยไปซื้อหยังบุเพิ่นน่ะ
ครับ
ค่ะ
อันแน่คือคือป้าแท้อันดอกว่า
เลขตรงกันบ่แม่
อืม
จ้า ป้าก็คือว่าห้าศูนย์หั่นดอก
ร้านก็หาศูนย์บ่แม่
อืม
โอ้ตรงกันหมอจอเลยเนาะหาศูนย์นี่เนาะ
จ้า ตรงอยู่ล่ะหากจังมันสิแม่นบ่แม่นของเฮาบ่รู้จักเนาะเล่าๆไปซื่อๆ
เป็นความฝันเราสู่กันฟังเนาะแม่เนาะ
จ้า กินหลายๆน้ำแซ่บแท้
กรรมกรรมของเขานี่ได้สามตัวเนาะกรรมของเขาอ้วน
น้ำบ้านนี่สะอาด
ฝันว่าเห็นของเขานี่ได้สามตัวเด้พี่น้องเก้าศูนย์ห้าหกศูนย์เก้า
โอ้แม่น เพิ่นได้ตัวนี้บ่ อืม
สี่ห้าเก้าคุณแม่เพิ่นตีอันนี้เพิ่นว่าฝันเห็นของเขา
อืม
มันจะคือแน่แม่ก็เลยเบาๆนะคะ ก็เลยเขียนเลขให้เลยสามตัวสามหางอ่ะสุกๆมันมันสุกูสุกคนเนาะงวดที่แล้วอีแม่ก็ได้สามตัวงวดนี้ก็ให้แตกสามตัวอีกเนาะแม่เนาะ
เนาะ
แม่นบ่แม่
จ้า
อ่ะจะได้ขอบคุณแม่หลายๆค่ะ
ขอบคุณ
สวัสดี
สวัสดีค่
อีแม่หลายๆจ้าแม่สวั
ค่ะ
ะ
สดีค่ะ